ไปพวดเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย โอ้ย คุ้มแล้วอย่างเงี้ย โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้พวกกูช่องเติร์ดเมกเกมนะครับวันนี้ผมจะมา พาไปสุ่มชุดสับปะรดกันนะครับผมว่ามันจะเป็นชุดยังไงก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับผมกดที่ร้านค้าแล้วก็กดไปที่แฟชั่น นะครับแฟชั่นนะแล้วก็กดที่กล่องเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับ มาครับแล้วก็จะจัดไปเลยทั้งหมดประมาณ99กล่องเลยนะครับ มันไม่มี100กล่องแล้วจะเอา100กล่องพอดีมันไม่มีไปมาครับ99กล่องมาแล้วครับไปลุ้นในการแต่งตัวกันนะครับผม มาครับ99กล่องมันจะออกเท่าไหร่ครับทุกคน โอ้โหผมว่างานนี้ออกเยอะแน่นอนครับ เอาสักประมาณ9กล่องไป9กล่องก่อน10กล่องไปเฮ้ย ได้มา พอสมควรอยู่นะครับเฮ้ย คุ้มอยู่นะครับเอาสัก9กล่องไป10กล่อง นี่ตอนนี้ถือว่าแบบได้เยอะอยู่นะครับ เยอะพอชุดเช่า9กล่องไป เฮ้ย ไม่ได้อะไรเลย70กล่องไปพวดเลย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย มันออกเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยคุ้มเปล่าเนี่ย พวดเดียวเองนะ เฮ้ยผมว่าคุ้มแล้วเนี่ย ออกทั้งชุดเลย ดูดิ มาครับเท่านี้ที่ยังไม่พอนะเดี๋ยวผมไปเติมเพชรอีกก่อน มาผมจัดมาแล้วประมาณสัก536เพชรนะครับแล้วก็ ไป น่าจะได้สักนิดนึงนะลอง เอาสักประมาณ8-9กล่องไปน่าจะพอดี เพชรรอพอดีนะปะ89กล่องจัดมาเลยครับ นี่ แล้วก็ไปลุ้นในการแต่งตัวนะครับผม มา89กล่องมันจะออกให้ผมไหมนะชุดตัวเนี้ย ไปเลย9กล่อง ขั้นเทพจริงๆนะครับ ไปอีก10กล่อง10กล่องนี่ขาดอีกโทเค็นเดียวคุ้ม70กล่องไม่ได้อะไรเลย โอ้โหอย่างเกลือนะครับ คือ มันมีแต่เกลือจริงๆเลยอ่ะมันไม่ค่อยได้คุ้มอะไรจริงๆเลยมีแต่ชุดเช่าจริงๆโอ้โห ต่อกันอีกมา52เพชร มันจะออกไหมนะครับมา ไปเลยที่ไป8กล่อง9กล่อง8กล่อง8กล่องโอเค8กล่องนะครับมาดูกันเลยนะ8กล่องเปิดเฮ้ยอะไรอีกเนี่ยโอ้ย คุ้มแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ย กูว่าอย่างเงี้ยคือคุ้มเลยมาแลกหน้ากากก่อน มา เอ้ยเพ้นดิลายเพ้น ทีนี้แลกอะไรดีไม่มีมันไม่มีอะไรแลกจริงๆอ่ะมันออกหมดแล้ว เอานี่ก่อนพื้นหลัง อะไรไม่รู้อ่ะโปรไฟล์พื้นหลัง เอาอันนี้เนี่ยทรงผมอะไรเนี่ย โอเคครับผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับผมก็ผมน่าจะหมดน่าจะประมาณ 1,100 1,200 เพชรนะครับผมน่าจะตีเป็นเงินประมาณ400บาทไม่ก็450บาทประมาณนั้นนะครับผมก็หมดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จริงๆเลยนะครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ ไม่ผมไม่ไหวละบาย ไปครับทุกคนจุ๊บว่า